ครับบางทีลูกค้าอุดหนุน JEMAR เราเนี่ยเครื่องรีดเขาจะติดใบ high speed ไปแต่หลายท่านก็อยากจะเปลี่ยนเป็นใบคาร์บายใบคาร์บายคือใบที่มันจะมีแปะ inlay อยู่ข้างหน้านี่มันจะดูมีความแข็งกว่าครับตัวนี้ฮะแต่แข็งนั้นมันจะเปราะนะแต่มันทนความร้อนสูงนะครับมันก็จะใส่ไม้ได้นานโดยเฉพาะไม้สักครับจะกินใบแต่ใบเขาจะไม่มีรูเหมือนในตัวเครื่องเขาอย่างนี้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าเนี่ยมันจะติดครับใบคาร์บายมันจะแตกนะครับถ้าเกิดเจาะรูนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ถอดใบออกมานะครับนี่ครับใบเขาจะมีรูอย่างเงี้ยนะครับ ตรงน็อตเนี่ยนะครับมันจะเป็นน็อตอัดหลังใบแล้วหมุนตามเข็มนะครับเหมือนหมุนเข้าครับเขาก็จะหลวมนะจะดึงออกมาได้เงี้ยครับ นะครับ หมุนเข้านะครับตามเข็ม ครับเขาจะมีเดือยตัวเดือยตรงนี้เขามีหน้าที่ประคองซ้ายขวาไม่ให้เราตั้งใบเหลื่อมแต่ว่าจริงๆเราก็ประคองใบได้ครับจับหัวจับท้ายตัวนี้เดือยตรงนี้ครับบางทีเราก็สามารถกดเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีสปริงดันใบนะครับระวังหล่นหายนะครับตรงนี้ ครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ครับทีนี้เราก็ใส่ใบเข้าไปตรงนี้เราก็แค่จัดหัวท้ายนี่นะครับ ตรงนี้เราจะสังเกตว่าสปริงเขาจะดันใบไว้อย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็จะมีตัวตั้งใบให้ใบเขาเท่ากันทั้งสองใบก็จะมีหน้าคมให้ชนตรงนี้ครับหน้าคมนะครับแล้วตรงนี้ให้คล่อมไว้บนเพลานะครับ เนี่ยครับหน้าคมก็เราก็จะชนอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะมันจะ สปริงมันจะดันให้นะครับนะฮะพอเราดันปุ๊บเราก็ล็อกใบได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็หมุนทวนเข็มนะครับเพื่อให้มันดันหลังนะครับ ครับตรงนี้เรา หมุนตัวซ้ายกับตัวขวาสุดนะครับแล้วเราก็ ในระหว่างนี้ที่เรากดอยู่นะครับแล้วเราก็เอาออกนะครับอันนี้ที่เหลือเราก็ค่อยมาไขแน่นตัวข้างในนะครับ ตรงนี้เราก็ขันแน่นๆให้พอตึงๆมือนะครับนะครับไล่ไปขันทวนเข็มนะครับ เสร็จแล้วเราก็หันมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคก็คือใส่ให้ครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ครับสำหรับตรงหัวดูดฝุ่นเนี่ยเขาให้มา2รุ่นเลยนะครับก็คือแบบใส่หัวดูดฝุ่นได้กับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นกระจังก็ได้หมายถึงว่าไม่มีหัวดูดฝุ่นมันจะพุ่งออกแต่ลูกค้าท่านนี้ ขอให้เปลี่ยนไปเลยผมก็เลยเดี๋ยวถอดออกนะครับตรงนี้ ท่านที่เปลี่ยนออกก็ถอดตัวน็อตตรงนี้ออกนะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวน็อตที่เป็นหางปลาแบบนี้นะครับหมุนเข้าไปนะครับมันมีเกลียวสองฝั่งนะครับ ครับแล้วก็ล็อกให้แน่นครับ ครับเสร็จแล้วเขาจะมีรูเราก็ใส่เข้าไปครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตหางปลาเข้าไปนะครับ เขาก็ให้น็อตมา4ตัวนะครับถ้าท่านจะไปยึดให้แน่นหนานี่ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ โอเค ถ้าเปิดแล้วเครื่องสั่นเลยนะครับแสดงว่าท่านตั้งใบไม่ balance ต้องมาตั้งใบใหม่นะครับ